Trained by Q Group, with 530 wins and 1 loss, 97% win rate.
ชนะ31แพ้ 1
Presenting Myanmar!
แพ้บราซิลไปครับ ทุยลินทัศน์ครับทุยลินทัศน์
Introducing the opponent, fighting out of the red. He is a two-division Lumpinee Stadium Muay Thai World Champion. Trained
แชมป์ลุมพินีครับ
Muay Thai Gym.
จากพีเคแสนชัย
104 wins and 22 losses, 83% win rate. Representing
ครับคู่นี้ครับเดือดแน่นอนครับ ไทยกับเมียนมาครับ ทำไมจับมือด้วยครับโชคปรีชา ยังดูจังหวะกันอยู่ ชาหัวล่างไปครับ เตะล่างไปอีกครับ ผายมือครับผายมือ ยังไม่โดนครับ สลับกันจับโชคปรีชาไปนิดนึง ชาเกียร์ล่างไป ชาเตะล่างไปอีกที ครับตุลินทัศน์ออกขวาซ้ายเตะไม่ถึง โชคปรีชาเตะสูงครับตุลินทัศน์บอกใส่หัวเล็กๆ ตุลินทัศน์ทีไป โชคปรีชาหัวล่าง โดนหมัดซ้ายตุลินทัศน์ไปทิ้งโชคปรีชา ไม่ออกอาวุธกัน ตุลินทัศน์เตะสูงไปครับ โชคปรีชาเตะล่าง เข้า ตุลินทัศน์เตะสูงครับเสียหลักลงไปเอง เตะล่างครับโชคปรีชาอ้าวครับโดนหมัดขวาครับ โชคปรีชาหงายท้องไปก่อนครับ โอ้โชคปรีชาลงย่อไปทีนึงครับ โอ้มาครับโชคปรีชารัดคอไว้ ขอให้จบยกหนึ่งก่อนครับโชคปรีชา เหลืออีก17 วินาทีครับ เอาไปบวกกับเขาแล้วครับโชคปรีชา ศอกซ้าย เอาโชคปรีชาว่ายน้ำเข้าไป เอาโดนเหมือนกันครับ ลงครับ โชคปรีชาโดนไป2นับครับ หมดยกก่อนครับ เขี่ยเข้ามุมไม่ถูก หลงมุม ครับยก2ครับ โชคปรีชาโดนไป2นับ ครับหัวโอ้ครับฟิต การมีสวนกัน โชคปรีชาก็เข้าทื่อไปแล้วเกิน นี่ครับโดนมาขวาไปอีกเอาต่อยไม่โดน โชคปรีชา เอาต่อยมันจบไปให้มันจบไปครับ โอ้ว่ายน้ำเข้าไปเลยครับโชคปรีชา ให้มันจบไป เตะสูง โดนมาซ้ายโชคปรีชาเหมือนกันครับตุยนันทันรีบกอด โดนมาขวา โชคปรีชาแตกครับโชคปรีชาหัวแตกแล้ว หลับในครับมีอะไร โอ้สภาพโชคปรีชา สภาพโชคปรีชาหมดแล้วครับ ว่ายน้ำเข้าหา ต่อยก็ไม่โดนครับ โอ้ยโชคปรีชาโดนเข่าลอยครับ เอานับครับ เหมือนก็ลูกเข่าลอยครับ โดนไป3นับแล้วโชคปรีชา
This match is presented to you by Monster Energy. Ladies and gentlemen, after 1 minute and 52 seconds in the second round, your referees have stopped this contest. Your winner, by way of technical knockout,
เทคนิคน็อกเอาท์ครับ ช่วยลินทัต
Give it up for Thway Lin Htet! Thway Lin Htet, you were on fire tonight. You said hands were going to be the most devastating weapon, and that's exactly what they were. How good does it feel to hear this kind of ovation here at Lumpini? วันนี้เราอยู่กับผู้ชนะของเรานะครับทเวลินเต็ดนะครับผมในการสัมภาษณ์กันเขาบอกว่าหมัดของเขาเนี่ยแหละครับผมจะเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดของเขา อยากจะถามความรู้สึกครับหลังจากที่ชนะในวันนี้และได้รับแรง support จากคนดูทั้งสนามในวันนี้ครับ
จะกลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
ဟိုဆလာဆိုင်ကိုရတယ်အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်အခုကစားတဲ့ပွဲမှာကျွန်တော်ဘယ်လိုလဲကျွန်တော်ဟိုလည်းပေါ့ကျွန်တော်ကြည့်ပြီးတော့ကစားပြီးတော့ကျွန်တော်တော့ပြီးခဲ့တဲ့ပွဲလဲသူတို့သတိထားတော့သတိထားပေမဲ့လည်းကျွန်တော်ကတော့ရမယ့်အချိန်မှာကျွန်တော်ကသိလို့အဲ့လိုမျိုးအေးစေးပဲဆောင်းလို့မလို့
I know that I can use these weapons, and I try and I did it the best, and that's why I got the victory.
ครับผมอย่างแรกครับเขาอยากจะสวัสดีแฟนๆของเขาทุกๆคนครับผมเขาเข้าใจครับผมว่าหมัดของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆและพยายามอยากจะทำให้ดีที่สุดครับการที่เข้ามาในวันนี้เน้นการใช้หมัดก็ทำให้เขาหาจังหวะน็อกเอาท์ได้ในวันนี้ครับ
I know you don't do this for the money. You do it for this kind of response, for the fame, for the glory. And I know your parents are going to be very happy to find out that you just picked up another 350,000 baht from Chatri Sityodtong.
รับโบนัสไป 350,000 บาทอีกครั้งหนึ่ง
Yeah. Mama and Papa Thway Lin Htet, you got some more money coming. Congratulations, my friend.
เรารู้นะครับว่าทเวลินตัดเนี่ยเขาไม่ได้มาต่อสู้เพื่อเงินครับเขาต่อสู้มาเพื่อทำให้แฟนๆทุกคนประทับใจครับแต่ว่าเราเชื่อว่าตัวเขาเองและคุณพ่อคุณแม่เขาจะดีใจมากๆเพราะวันนี้เขาได้โบนัสจากคุณชาตรี350,000 บาท အနုနိုင်ဟောတာဘယ်လိုလဲဘောနာပြန်ရတယ်ဆိုတော့ဘူတော့ပြောတယ်ပြီးတော့ဒီဘောနာဆုချီမဲ့အခြေလဲကျွန်တော်အများကြီးကျေးဇူးတင်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဒါကျွန်တော်ရဲ့အိမ်မက်ပေါ့အိမ်မက်တကူတော့အောင်မြင်သွားပြီ
And I want to say thank you to Mr. Chatri for giving me the bonus. And I'm so happy that I got the victory and I can get another bonus again. And I want to say thank you to everyone.
ครับผมเขาอยากจะขอขอบคุณคุณชาตรีครับที่มอบโบนัสก้อนนี้ให้เขาในวันนี้นะครับผมเขารู้สึกยินดีมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่วันนี้เขาทำสำเร็จและได้โบนัสกลับบ้านไปอีกหนึ่งก้อนครับ
Lumpinee Stadium, make some noise for your winner!